สวัสดีครับผู้ชมนี่อยู่กับเฟิร์ส Gamer ครับวันนี้มาในเกมนะครับเอาชีวิตรอดนะครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวพ่อทำนี่ก่อนนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์ส
ครับทำเตียง
เดี๋ยวเฟิร์สนี้เหรอเดี๋ยวเฟิร์สตกปลา เผื่อได้
โอเค
เดี๋ยวเผื่อได้เอสมุดชาติหรือว่าธนูหรือว่าได้อะไร
พ่อทำเตียงก่อน
เฟิร์ส เดี๋ยว
ต้องทำเตียงเยอะ
เตียงเหรอ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว
ๆ เดี๋ยวต้องไปตัดขนแกะเพิ่มอีกนิดนึง
ก็ตอนนี้ตอนคืนแล้วเพราะตอนนี้ตอนคืนแล้ว
ใช่เหรอ กลางวันนี่
กลางคืน
ไหน ขอดูหน่อย
เนี่ยมันอยู่ดีๆพอผ่านขึ้นปุ๊บเป็นตอนคืน
อ๋อ มันอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
ไม่ได้ปลาได้ปลาได้ปลาตกตกตกได้แล้ว ทุกคนสงสัยแล้วว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไร
ตกปลา แล้วพ่อทำอะไรอยู่
อืม ก็ครับ ครับเตียงไง
อ๋อครับเตียง
วางเตียงไง
ความเตียงความเตียงเฟือก็
วางเตียง
อ๋อวางเตียง เฟือตอนนี้ผมก็ได้ธนูเอชาร์มาแล้ว แล้วแล้วก็จะมาเป็นอะไรพ่อจะมาทำอะไรนะ ที่เป็นธนูชาร์
อืม เอาไปอะไรที่บวก
ฉายไปตีบวกกันทีนี้แล้วก็จะได้ธนูมา power เป็นแบบ power นี้มันแรงเปล่า
ใช่
แรง
ต้อง power สี่
ใช่ power ถ้า power สีมันโหดมาก มียิงแล้วก็ตาย ทีเดียวตายอะ ตอนนี้แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาของของ วันนี้เราก็จะมาทำ วันนี้ผมก็จะมา ผมก็จะมาตกปลา
นี่ไงแกะ
ทำไปธรรมดาแล้วพ่อเขาก
เดี๋ยวให้อาหารแกะ
็ ทำเตียงนอนทำแกะทำอะไรทำอะไร
ตัดขนแกะ
ใช่มาแต่แกะแต่ผมก็ตกปลาไปเพลินๆจะได้ความแบบจะได้แบบ จะได้เพราะว่าจะได้แบบได้สมุดชาร์จหรือว่าได้อะไร แบบชิวๆแหละ พูดเลยว่าชิวๆอ่ะคือทำอย่างนี้เลย แบบเดินเดินหน้าเดินหลังอ่ะ แล้วพ่อแล้วแล้วพ่อก็ทำทำตัดตัดของแกะแล้วก็ไปทำ เตียงนอน ผมก็แบบ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยสลิง
นะ
สลิง
อะไรนะ
สลิงเนี่ยอันอะไรไม่รู้
อ๋อ
ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดเอา อันนี้เหมือน ก็ต้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวของที่แบบสำคัญ
เอ้าออกมาออกไปข้างนอกได้ไงเนี่ย
ฮะอะไร
เอ้ยนี่
เอ็ม บี ซี เหรอ
ไม่ใช่
อะไร
แกะ
มาข้างนอก
สองตัว
เฮ้ยลืมบังดิ ไม่ไม่ใช่หมายถึงพ่อนะหมายถึง เอ็ม บี ซี เนี่ย บัง มองไม่เห็นนะเกือบได้อะไรไม่รู้เพราะ เอ็ม บีซี
ฮะ
บังเฟิร์สอะ มองไม่เห็นอะอ่ะตัวเล็กมาอีกแล้ว มากวนอะ เพราะเพราะว่านะเอะคือ เอ็ม บี ซี อะไม่ไม่ได้ไปช่วยหรอกกวน เดินอยู่นั่นแหละ เพราะรู้ไหม เอ็ม บี ซี คือมากวน
คน First เหรอ
คือ เออคือมันเดินตัดหน้าแล้วมันมองไม่เห็นอะ ไปจีไปไปที่อื่นก็ไม่ได้ไปอ่ะ คือ จะไปเดินที่อื่นไม่ไปมันเดินตรงนี้ คนกำลังตกปลาอยู่อ่ะมาอีกแล้วตัวเล็ก
อืม ใช่
เนี่ย มากันไม่เลิกเลยวัวไป โอ้
ฮะมีวัวด้วยเหรอ
เออ
เดี๋ยวพอไป
มีวัวมาอีก
ก็หาอยู่เนี่ย หาวัวอยู่
อยู่เนี่ย มันจะหนีแล้วอ่ะมันอยู่สวนแตงโม
โอเค
อยู่เตียงนอนพ่อ อยู่ใกล้เตียงนอน เลปลามาแล้ว เก็บ
มาไป
โอ้
ไปหาวัวดีกว่า
อยู่นี่มาเร็ว นี่ เร็ว จะโดนไปดับทอดแล้ว อ๋อไปไหน
กำลังไป
อ๋องั้นตกปลารอเลยนะ
อืม
พอทำแล้วรอเลย อืมตกปลาตกปลามันก็ดีอยู่นะเนี่ย ได้สมุดเป็นชาร์จได้ได้ปลาปลากระเป้าอีก เนี่ยอีกแหละปลาปลากระเป้าทำไมได้บ่อยจัง อืมแล้วก็มา ใส่ไว้ที่กล่อง พ่อเขายังไม่เอาแล้วพ่อแล้วพ่อเขาก็ยังไม่เอาวัว
นี่มาแล้วเนี่ย
มานี่
มี สมุนพ่อ
มาเร็ว
ลูกน้องพ่อเต็มเลยเห็นปะ เห็นเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่ดูดูดู
ลูกน้องพ่อเต็มเลย
พอวัววัว
มาแล้ว
วัวเร็ว
มาแล้ว ลูกน้องพ่อ
เต็มเลยเอามาทำไมมันเยอะว่ะคนว่าคนว่า
เออ เออ
เราเราเอาไปไว้บ้านเลย เอาไว้บ้านเลยเต็มเลยเออคือเพื่อนไม่กลัวแล้วต่อไป ถ้ามีพวกเนี้ยไก่กัดเนี่ยได้ลุมกระทืบซอมบี้นี่ไอ้พวก creeper แล้วเลยลุมเลย
จริงเหรอ บรรยากาศซอมบี้อ่ะ
เออ ถ้าถ้ากัดได้ครูโคตรโหดถ้ากัดไปคือถ้าถ้ามันแบบไม่ถ้ามันไม่ตายด้วยโอ้โหจะวางกันอะไรตรงน้ำเนี่ย
เห็นปะ เอามันเล่นอาบน้ำพามาอาบน้ำ
อาบน้ำขออาบน้ำด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
อาบน้ำอาบน้ำพ่อพ่อพามันลงไปใหม่อีกรอบดิ
เป็นไง
เอามันลงไปพ่อพามันลงไปดิ
ไหน ลงไปไหน
ลงไปข้างล่างมาพามันลงไปดิ
อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำเออให้มันอาบน้ำให้มันอาบน้ำ
เต็มเลยเต็มสระเลย
เขาลงด้วยเขาลงด้วยเพื่ออะไรคือ สระว่ายน้ำ โอ้ยเบื่อเบื่อโอ้ยเบื่อคือสระว่ายน้ำตามพ่อไปแล้ว หมูคณะเหรอหมูคณะ
เออ ฮะหมูคณะ
ใช่หมูคณะพ่อพ่อพลังมามันมีตัวหนึ่งที่ได้เข้าพวก
อะไร
ตัวไหนอ้าวพ่อดูตัวไหนที่ได้เข้าพวก เลย
นี่ไงวัว
มีมีตัวหนึ่งคือคือคือมันจะมีคนหนึ่งอ่ะที่ ที่แบบแบบไม่ใช่ตัวพวก ตัวพวกพ่อ
เฟิร์สไงนี่
เอายาพ่อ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 ไหนเฟิร์ส
นี่ไง
ไหน ไหน
ไหนนี่ไง
มาดูว่ามาดูว่ามอมอมอ บอ
อ้าวเนียนเลย
บอลบัวหน่อยบอลบัวหน่อย
เนียนเป็นวัวเฉย
บอลบัวด้วยบอลบัวด้วยขอด้วยขอหน่อย
เอาไป กิน
กินด้วย กินด้วยกินด้วย โดนลุม โดนลุมพ่อโดนลุมทุกคนอยากเห็นพ่อโดนลุมไหมคนอยากเห็นพ่อโดนลุมไหมอย่าโดนลุมกระทืบโดนคนไปลุมกระทืบแล้ว
มันไม่กินหญ้าเลยมันตามเลยข้าว งั้นให้ให้ให้มันไปกินหญ้าก่อน
โลกระทืบกระทืบพ่อทุกคนมาตามตามมาเร็วตามกันมาเร็วเร็วพ่อ มันไม่ตามแล้วอ่ะเป็นไรอ่ะ ทำไมมันไม่ตามอ่ะ
นะก็ไม่ได้ถือนั่นนี่
พ่อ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 ขอพ่อขอหน่อยพ่อขอถือ
ขออะไร
ขอให้นั่นนะย่าพ่อขอหน่อยจะเอามาล่อแกะ เดี๋ยว ขอหน่อยขอนิดนึง
เอาไปเอาไป
เอาล่ะ ไม่เห็นมีเลย
อ่ะ นี่
ไม่เห็นมีเลย
ข้างล่าง เอ้า
ฮะ
ใครเก็บอ่ะ
ไม่ใช่เฟิร์ส
เอ้า เอ็ม ซี เก็บเหรออ๋อเดี๋ยวไป ไปยัง
ไปแล้ว
โอเคไปเลย
แล้ว ว้า
เฮ้ยต้องนอนป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราวัวพ่อช่วยด้วยมาตามหมูคณะแล้ว
ก็
พ่อเดี๋ยว
ตัดขนแกะ
พ่อทำไมไม่หมูคณะหรอ เอ้าเมื่อกี้เห็นมีเยอะอยู่เลย ไปดูมันกันทำไม มาเร็วมาเร็ว
เอานู่นนู่นกินหญ้าแล้ว
มาเร็ว มาเร็วพ่อเดี๋ยวพ่อตัดตัดตัดขนแกะนะเดี๋ยวฝนรอ
ได้ได้
รออยู่ไหนอ่ะเอ้า ไอ้เห็นมีพวกเยอะอยู่เลยเมื่อกี้ พวกพ่อแบบโคตรเยอะ
อ่ะหมดแล้ว
ฮะ ฮะ
ตัดหมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวรอมันกินหญ้าก็ได้
ใช่
เพราะทำไมแกะเฟิร์สมันเหลือน้อยจัง
ก็มีอยู่แค่นี้
เมื่อกี้เห็นมันมีเยอะเลยว่ะถ้าถ้าถ้าเพิร์เผลอไปถ้าเพิร์เผลอไปตีโกเลมเนี่ย นั่นเป็นสีขาวเหมือนกันเลยเผลอไปตีโกเลมมันดีเลย คนหนีเลยเดี๋ยวไปตูน มาลงน้ำมาเร็วมาบอลลงบ่อ ลงบ่อบุ๋มบุ๋มบุ๋ม ว่าว่ายน้ำป่ะมาว่ายน้ำเร็ว
อืม
ว่ายน้ำ มาว่ายน้ำเร็ว บุ๋มบุ๋มบุ๋มเฮ้ยอย่าขึ้นไปดิตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยอาบน้ำแกะเลย
ใช่อาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่อาบน้ำท่าแช่น้ำนมอยู่ แช่น้ำนมอยู่แช่น้ำนมขึ้นแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
เฮ้ย
ไม่อยู่แล้วจ้า
พามันกินหญ้าเลยไม่กินหญ้าเลยอ่ะ
มันไม่กินอ่ะ อยู่บ่อเหมือนเดิมจ้าแล้วว่าได้บ่อแล้วก็ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าอ๋อพ่อรู้แล้วมันต้องไม่ให้กินหญ้าเปล่า
อืม
ฮะ มันต้องมาให้มันมากินหญ้าเปล่า เนี่ยให้มันกินหญ้า
ใช่
ทำยังไง นี่กินหญ้าไง
ก็ไม่ต้องไม่ต้องถือหญ้าดิ
อ่ะเราดูฮะ ดี
ให้มันกินเอง
นี่ไงพ่อมันกินแล้ว
โอเคเดี๋ยวพ่อไปตัด
สองตัว อ่ะพ่อก็ถือนะอ่ะ
ได้
อ่ะก็ถือ อ่ะเพื่อว่าอยู่โดนล้อมา อ่ะ พ่อเร็ว อยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึง
เร็ว ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็โดนลุมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพ่อวางเตียงแป๊บ
ก็โดนลุมอยู่พ่อช่วยด้วย โดนลุมปลูกกระดา ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วดื้อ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 วิ่งวิ่งนี่ดื้อลงน้ำเทน้ำนมดื้อดมดื้อดื้อดมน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 ม ดื่มน้ำเชแคนโอ้โอ้เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามากันเร็วเข้ามากันเร็ว เข้ามากันเร็วอย่ากันยุงเข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วว้ายว้ายว้ายเข้ากันดื้อดึงดื้อวางกีดาบเร็วพอพอเร็ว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 ดีบทตัดรีบตัดขุดแกะ
อ๋อนี่นี่ตัดกัน
นู่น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 
เอา เดี๋ยววิ่งไวดิ ตัดไม่ได้
อ่ะ อ่ะนี่
ไหนตรงไหน
นี่นี่ตัวนี้
ตรงนี้อ่ะ โอเคตัดละอ่ะเรียกตัวเรียกตัว
อ่ะอ่ะพ่อเดี๋ยวมัน นี่นี่นู่นนู่นนู่น
เรียกตัวเอา
ฮะ
วิ่งอ่ะ
เนี่ย อยู่ใกล้แล้ว
ปล่อยปล่อย
เต็มเลย
โอเคตัดละ มีป่ะ
นี่นี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไหน
ข้างล่างนี่สีขาว
โอเค
อ่ะ
ได้ละ
โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพดเดี๋ยว
เอาไปนั่นเลย
เอาปล่อยไปตรงหญ้าก่อน
ใช่
หญ้าหญ้านี่นี่
แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวพดปล่อยนะสามสองหนึ่งอ่ะกินไหม
แกะ
กินตัวหนึ่งไหม
กินไหม
เฮ้ย พ่อพ่อมากินตัวหนึ่งอ่ะพดพดใจแล้วอ่ะ พ่อตัดตัวหนึ่ง เร็ว เร็วพ่อสองเฮ้ยสองตัวเฮ้ยสามตัวเลยอ๋อสองสองตัวสองตัวไออีกตัวหนึ่ง
เออ โอเค
นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สอ่ะอ่ะมันปล่อยอ่ะปล่อยมันกินไหม
อ่ะเรียบร้อย อ่ะกินตัวเล็กกิน
แต่ตัวใหญ่ไม่กิน เอา
<laughs> กินแต่ตัวเล็ก
ไอเดียอ่ะพอล่อมันมาอีกรอบอ่ะอ่ะแป๊บนึง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
สาม สองอะไร
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอามามาตัด มามาตรงนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ลองดูเครือมันแบบ
อ่ะไปเลย
อ่ะ สามสองหนึ่ง เฮ้ยพอตัวหนึ่ง
นะ
อ่ะ
ตัดละ
อ่ะพอรอนะ
ตัดแล้ว
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อไปปลูกต้นไม้แป๊บนะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บ ปลูกต้นไม้
พ่อมมันกินมันกิน
โอเค
มันกินตัวหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
กินโอ้มันกินพ่อมันกิน
ปลูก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  ปลูก ปลูกมาเออ หลายต้นเลย โอเคนี่
พ่อตอนนี้มันมีลูกแล้วตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
นี่พ่อ
มี อ๋อนี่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 
โดนลุมอยู่โดนลุมอยู่
ตัวนี้ตัวนี้
กินกินอ่ะมันปล่อยนะ
ไปยังอ่ะไปเลย
อ่ะรอ อ่ะปล่อย ปล่อยแล้วอ่ะ
โอเค
อ่ะตัวตัวเล็กกินนะตัวใหญ่ไม่กิน งงมากเลย
ไม่โตสักทีตัวเล็ก
ตัวเล็กอะมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว
กินก็เก่ง เอ้าวัวยังอิ่มอยู่
ย่อย่อย่อตื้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 อ
อะไร
ตื้อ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 ทำไมมันพ่อคือมันไม่กินยากเลยเหรอมันรู้พ่อเลยทุกคนมันรู้พ่อเร็วมันรู้พ่อ
ตัดต้นไม้อยู่
รู้พ่อเร็วทุกคนรู้พ่อ รู้พ่อพวกเราพวกเรารู้พ่อเร็ว
ซอมบี้เป็นซอมบี้
ใหญ่ใหญ่รู้พ่อเร็วทุกคนรู้ รู้เร็วรู้เร็วรู้เร็ว
นี่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
หัวหน้าซอมบี้
ไปเร็วทุกคนไปไปเร็วไปเร็วตามพ่อเร็วเร็วมาอยู่ใกล้เร็วกันวะยี่พวกเราพวกเราไปเร็วไปเร็วพวกเรา
ไปละ
ไปกันพ่อเร็วเร็วเร็ว
หนีละ
เร็วไปเร็ว
ไปดีกว่า
ไปเร็ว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 ตามมาตามมาเร็ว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 ยูยูเนมยูเนม ไปเร็วตามไปเร็วตามมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไปตามตายตรงนู้น มาดิมาดิ อย่าวิ่งเร็วเกินเข้าใจไหมมาเร็ว มาเร็ว เร็วเจ้าแก๊งซอมบี้ เราคือเจ้าแก๊งซอมบี้ ขึ้นมา มันแกเอ้าเฮ้ยมันหล่นลงไป โอ้โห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 หล่นมาโอ้โหโอ้โหบอกว่าให้ขึ้นทางดีโอ้โหหล่นลงโอ้โหหล่นหมดโอ้โห
เอา เดี๋ยวตกใต้แล้ว
มาเร็ว ขึ้นตามกันมาเร็ว
เดี๋ยวร่วง
มาเร็วพ่อนี่ตัวหนึ่งพ่อ
ครับ
มันไม่ขึ้นมา ว่าว่าว่ามันมีแกะตัวหนึ่งที่มันมีขนอะตัดได้ปะน่ะ เอาเอาหล่นหล่นกันไปแถบเอา มาเร็ว เร็วมาไล่จิกพ่อเร็วทุกคนมาไล่จิกพ่อเร็ว มาไล่จิกกันเร็วดีดีดีอยู่นี่แล้วอยู่นี่ดีเร็วเร็วล้อมเลยล้อมว่าละปุยยาปุยยาปุย
เขา
ล้อมล้อมไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว ยายาบุญปุย ดีละดีไปไหนจ๊ะ ดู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 ไปดูแล้วไปดูแล้ว ล้อมมาเร็วทุกคนมาล้อมเร็วล้อมเร็วล้อมเร็ว ล้อมเร็ว ล้อมเร็ว
อยู่แถวไหน
คนล้อมเร็ว แกะเฟิร์สหายไปไหนอีกเนี่ย หายอีกแล้ว แกะหายไปไหนนะเอ้าดูข้างล่างอีกแล้ว ไม่ต้องขึ้นแล้วป้าวันเนี้ย ไม่ต้องได้ขึ้นหรอก ลงมากันให้หมดเลย ฮะฮะ ฮะ
เออจริงด้วย โกเลมไล่
พ่อ พ่อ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 ฆ่าพ่อฆ่าโกเลมเลยก็คือก็ก็ต่อสามบล็อกไง ต่อสามบล็อกฆ่าเลย
ไม่ฆ่าหรอก
ทำไม
ปล่อยมัน
ดูเดี๋ยวมันฆ่าไหม
ไม่เอา
สามบล็อกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็หยุดเอง
พ่อ พ่อมันยังตามพ่ออยู่เลยอ่ะ
มันออกมาป่ะออกรั้วไหม
ไม่รู้เอ้ยแต่ว่าอยากออกไปหาพ่อแต่ว่ากลัวหนอก
ออกมาทำไม
ไม่ออกก็ได้ เฮ้ยพี่เฮ้ยพ่อ ตอนนี้มันไม่ตามอ่ะ
ล่ะ
ใช่
มันกลับไปได้ละ
กลับมาดิ มาดิ กลับมา
เห็นปะ
จริงจริงอันนี้พูดจริง เห็นเพื่อนเห็นมันเดินช้าๆแล้ว เร็ว เร็วพ่อเร็วมาเร็ว จริงนะเนี่ยอันนี้พูดจริงไม่โม้ ทำไมแกะของเฟิร์สมันเดินช้ามาก งงมาก เอ้า แล้วแกะ มันไปทำไม งงมากเลยพี่พี่ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะบอกว่าให้ตามกันมาก็ไม่ตาม ฮะ งงกับแกะกับวัวแล้วอะไรก็ไม่รู้ อยู่ข้างบนกันอยู่นั่นแหละ ผมงงมาก
อ่าเข้ามาได้แล้ว
เข้าอะไร
เอ้าก็โกเลมไม่ตีละ
อ๋อพูดไหมแกะกับวัวอะไรไม่รู้เนี่ยคือมันไม่ตามคำสั่ง คือมันไม่เดินตามอ่ะ พ่อ พ่อว่าพ่อทำเองดีกว่า อ่ะพ่อพ่อเดี๋ยวพ่อถือข้าวเดี๋ยวพ่อถือข้าวโอเคไหมอ่ะเพื่อนลำบากมากอ่ะ
เอ้าทำอะไร
อ่ะพ่อพ่อพ่อ
ไม่ต้องปล่อยมันเลย
ไปเลยนะ
ใช่
อะไรเนี่ยเอ้า
จบคลิปกันนะ
นะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกใหม่คลิปหน้าก็บ๊ายบาย